วันนี้ผมได้ปลาซัคเกอร์มาใหม่ทั้งหมด 2 ตัวครับผมทุกคนเลี้ยงดูยังไง ราคาเท่าไหร่ กินอะไร นิสัยเป็นยังไง คลิปนี้มีบอกหมดครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย สวัสดีครับผมทุกคนวันนี้ก็อยู่ผมไอไก่คนดีคนเดิมอีกแล้วนะครับผมก็แน่นอนครับผมเปิดตัวไฮไลท์มาด้วยปลาซัคเกอร์สายพันธุ์ใหม่ของผมนั่นเองครับผมแต่คือผมยังไม่บอกทุกคนนะครับผมว่าเป็นสายพันธุ์อะไรแต่คือแน่ๆก็คือเป็นปลาซัคเกอร์เป็น L เป็นเปโก้นั่นเองครับผมก็พอดีวันนี้ครับผมได้น้องปลามาใหม่ทั้งหมด2ตัวผมเป็นชนิดเดียวกันครับผมซึ่งผมจริงๆผมได้มานานครับทุกคนได้มาประมาณสัก3 อาทิตย์ได้แล้วครับผมเกือบเดือนแล้วครับทุกคนแต่พอดีผมเพิ่งแบบว่ามีเวลาว่างมาถ่ายคลิปครับผมเพราะว่าผมทำงานหนักมากครับทุกคนช่วงนี้ก็คือผมทำงาน 6 วันใช่ไหมครับทุกคนแล้ววันที่ 7 ผมต้องไปต่างจังหวัดต่ออีก 7 วันทุกคนก็คือผมกลับมาบ้านเนี่ยถึงบ้าน2 ทุ่มคือผมอัดคลิปไม่ได้แล้วเพราะมันมืดใช่ไหมทุกคนแสงมันไม่พออะไรอย่างเงี้ยกูอัดมาแล้วมันไม่สวยผมก็เลยต้องรอเวลาเหมาะเจาะครับทุกคนถึงจะมาอัดให้ทุกคนดูได้ครับผมก็ก่อนจะไปดูคลิปกันผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมหน่อยนะครับผมทุกคนคงอยากรู้แล้วใช่ไหมครับผมว่าน้องปลาซัคเกอร์ตัวใหม่ของผมเป็นสายพันธุ์อะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม นี่เลยครับผมทุกคนก็จะเป็นเจ้า L333 ครับผมตัวใหม่ของผมทั้งหมด 2 ตัวครับผมซึ่งเจ้า 2 ตัวนี้ผมซื้อมันมาตอนมันประมาณสัก2 นิ้วกว่าได้นะครับทุกคนคือมันโตมาแล้วนิดนึงครับก็ได้มาประมาณ 3 อาทิตย์กว่าแล้วครับเจ้า 2 ตัวนี้ก็เขาก็กินได้ไม่เลือกหน้าครับทุกคนกินทั้งอาหารของปลากินพืชก็ได้หรือจะกินอาหารของพวกปลาทองก็กินได้ครับผมลองให้ดูแล้วก็กินให้พวกแตงกวาเขาก็กินครับผมสำหรับเจ้า 2 ตัวนี้ครับผมแต่คือเจ้า 2 ตัวนี้ครับผมลักษณะพิเศษของเขาคือเขาจะคล้ายๆม้าลายครับผมจะคล้ายๆพวก 046 ครับทุกคนแต่คือจะมีความต่างกันนิดหน่อยครับผมก็คือ 1 ก็คือเรื่องขนาดแล้วก็เรื่องลายครับผมคือมันขาวดำเหมือนกันจริงครับทุกคนแต่ลายครับจะมีลักษณะที่แตกต่างกันครับทุกคนเจ้าตัวนี้ครับผมสามารถโตได้ประมาณสักไม่เกิน 4-5 นิ้วครับทุกคนคือตัวเขาจะเล็กมากครับผมก็คือเหมาะกับผมเลยที่ผมเอามาเพราะว่าเจ้าตัวก่อนของผมครับผมเอามาตัวเดียวตัวเล็กมากครับทุกคนแล้วมันตายเพราะว่าปลาหางนกยูงมันป่วยแล้วผมก็ใส่ยารักษาปลาหางนกยูงแล้วคราวนี้ปลานั้นมันก็ตายไปด้วยคือปลาซัคเกอร์ไม่ทนครับทุกคนคือมันรักษาได้แค่ไม่กี่ยาครับผมก็มันก็เลยตายไปผมเลยจัดมาใหม่คู่หนึ่งครับทุกคนน้องน่ารักเลยว่ายดุกดิกดุกดิกเนี่ยครับแล้วทุกคนจะสังเกตเห็นได้ว่าน้องเนี่ยจะชอบแบบว่าเอาปากติดกระจกเห็นไหมทุกคนแล้วเอาตัวแบบว่าอยู่แบบเหมือนทาบไว้อะทุกคนเหมือนพิงเหมือนพิงเห็นนะแต่ถ้าเกิดทุกคนลองสังเกตตัวอื่นเจ้า144ของผมคือสมมติถ้าเกิดมันติดกระจกเนี่ยก็คือมันจะขึ้นไปติดเลยคือมันจะไม่ทาบแต่เจ้าตัวนี้จะทาบทุกคนเห็นไหมเนี่ยน้องเขาจะชอบทาบไว้และเจ้า2ตัวนี้ครับทุกคนคือมันขี้อายมากครับผมคือปกติอะผมจะใส่เป็นท่อให้เขาแอบใช่ไหมทุกคนคือไอ้เจ้า2ตัวนี้คือมันแอบตลอดเลยทุกคนคือถ้าเกิดเขาจะออกมาก็ต่อเมื่อคือผมปิดไฟแล้วคือผมจะเข้านอนแล้วผมออกมาแอบดูเงี้ยคือเขาจะออกมาแต่ถ้าเกิดปกติผมเปิดไฟอย่างเงี้ยคือเขาจะไม่ค่อยออกมาครับทุกคนคือจะขี้กลัวมากขนาดแบบว่าผมให้อาหารนะก็ยังไม่ออกแต่เจ้า144เนี่ยคือออกมากินกันทั้งหมด8ตัวทุกคนแต่333เนี่ยคือเขาไม่ค่อยออกมาทุกคนแอบกลัวอยู่นั่นแหละตอนแรกผมก็สงสัยทุกคนได้มาวัน2วันแรกผมลองให้อาหารไปคือเขาไม่กินผมก็สงสัยเอ๊ะทำไมมันไม่กินวะแต่จริงๆแล้วมันกินทุกคนแต่คือมันแอบมันขี้กลัวคือมันไม่ออกมาเลย นั่นแหละคือตอนแรกผมก็เลยเป็นกังวลสงสัยว่าทำไมมันไม่กินข้าวแต่จริงๆมันกินแต่แค่มันออกมากินเวลาที่เราไม่เห็นครับทุกคนแล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าน้องเขาเนี่ยไม่ชอบแสงไฟหรือเปล่าทุกคนคือถ้าเกิดผมใส่ไอตัวที่อุโมงค์ให้เขานะคือเขาแอบตลอดเลยทุกคนแต่ถ้าเกิดผมปิดไฟมืดๆเนี่ยคือเขาจะออกมาว่ายและจะออกมาโลดแล่นแล้วทุกคน นั่นแหละก็ประมาณนั้นนิสัยของเจ้า2ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเจ้า333ตัวอื่นเนี่ยนิสัยเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับทุกคนคือนิสัยจะแบบว่าขี้อายหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เจ้า333 2ตัวนี้คือของผมเองนะทุกคนคือมันกินข้าวไม่ค่อยเก่งครับคือเขาจะสู้พวก144ไม่ได้คือ144ของผมเนี่ยวัยกำลังโตทุกคนคือมันแบบโอ้โหหย่อนปุ๊บแป๊บเดียวมาหย่อนปุ๊บแป๊บเดียวมาเลยทุกคนคือแบบว่าตะกะ feel เหมือนปลาทองเลยคือตะกะแล้วเจ้าพวกนี้ก็คือขี้เยอะมากทุกคนคือขี้เขาเจาะมาเป็นยาวๆคล้ายๆ144ทุกคนขี้คล้ายๆปลาทองแหละยาวๆแต่คือมันจะเล็กกว่าแค่นั้นเองครับคืออันเนี้ยก่อนถ่ายผมเปลี่ยนน้ำให้เขา3รอบทุกคนก่อนถ่ายนะเพราะอีกแป๊บเดียวแม่งขี้และผมก็ต้องดูดใหม่ดูดใหม่ดูดให้มันดูขาวที่สุดก็ได้ประมาณนี้ทุกคนถือว่าแจ่มเลยที่ได้มา2นิ้วกว่าๆประมาณนั้นครับคือใหญ่มาแล้วเจ้าพวกนี้ผมได้มาในราคาตัวละ550 บาททุกคน2ตัว ก็ไปซื้อจากที่สวนจตุจักรมาครับผมนี่ก็ใช้ได้คือน้องน่ารักเลยทุกคนดูดิ นะกระโดงตั้งด้วยอย่างแจ่ม และคือหน้าตาเขาแบบ
คล้ายๆพวก046อ่ะแต่046
ผมยังไม่มีโอกาสซื้อไงทุกคนคือผมรอเลี้ยงพวกนี้ให้แบบว่ามันรู้สึกแบบเซียนๆหน่อยสักแป๊บหนึ่งอาจจะเลี้ยงไปสัก 5-6 เดือนอย่างเงี้ยให้รู้สึกแบบว่าเราพร้อมแล้วที่จะเอา046มาผมค่อยจัด046เพราะ046เนี่ยคือผมโดนขู่มาเยอะเขาบอกว่ามันเลี้ยงยากกว่าเจ้าสายพันธุ์อื่นๆทุกคนมันบอบบางกว่าผมก็เลยเสียวผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าบอบบางกว่าเนี่ยมันเบอร์ไหนทุกคนผมก็เลยกลัวไงเอามาแล้วมันตายเพราะมันตัวหนึ่ง 2,000 กว่าบาทใช่ไหมทุกคนถ้าเอามาแล้วมันแบบว่าเรายังไม่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงอ่ะเอามาแล้วมันตายก็ไม่ดีไง แล้วผมก็กะซื้อทีเดียว 2-3 ตัวเลยกะเอามาให้มันแบบมีคู่กันเลยอะไรประมาณนั้นครับน่ารักเลยทุกคนเห็นว่าจะสังเกตได้ว่าไซส์เนี่ยค่อนข้างใหญ่แล้วทุกคนคือถ้าเกิดเอามาไซส์ใหญ่แบบนี้คือไม่ต้องกลัวตายแล้วครับคือมันแข็งแรงแล้วแต่ถ้าเกิดเอามาไซส์จิ๋วเนี่ยเสี่ยงแน่นอนแล้วผมก็ต้องมาลุ้นอีกทีหนึ่งครับทุกคนว่าเจ้า2ตัวนี้เมื่อโตไปแล้วอ่ะตัวไหนจะเป็นผู้จะเป็นเมียจะเป็นหรือจะเป็นเพศเดียวกันผมก็ไม่แน่ใจถ้าเป็นเพศเดียวกันก็คือเหมือนเดิมทุกคนก็ต้องหาซื้ออีกเพศหนึ่งมาเพิ่มเพื่อจะทำการเพาะพันธุ์ครับทุกคนลองสังเกตดูถ้าเกิดเทียบกับ L144 ของผมคือตัวใหญ่กว่ากันเยอะน่ารักน่ารักใช้ได้เลยทุกคนและเจ้าพวกนี้นะครับทุกคนคือปกติแล้วผมเปลี่ยนน้ำให้เขาก็ประมาณสัก4วันเปลี่ยนครั้งหนึ่ง4วันเปลี่ยนครั้งหนึ่งเหมือนเดิมครับทุกคนคือผมจะไม่ค่อยทิ้งถึง5 6 7วัน4วันผมเปลี่ยนแล้วแต่ถ้าเกิดช่วงไหนที่ผมไม่อยู่เนี่ยคือช่วงเนี้ยเดี๋ยวผมจะต้องไม่อยู่แล้วครับทุกคนพรุ่งนี้ผมต้องไปต่างจังหวัดแล้ว7วันผมก็งดอาหารเขาเลยตั้งแต่วันนี้ครับงดเลย7วันกลับมาค่อยเปลี่ยนน้ำแล้วก็ค่อยให้อาหารเขาสามารถอยู่ได้ 7-8 วันเนี่ยอยู่ได้อยู่แล้วครับไม่ต้องมีอาหารแล้วก็ไหนๆแล้วทุกคนคือผมถ่ายในตู้ซักเกอร์เลยใช่ไหมผมก็จะพาอัปเดต144ของผมไปเลยแล้วกันทุกคนก็คือตอนนี้น้องเขาก็ยังตัวไม่ค่อยใหญ่มากทุกคนจะมีบางตัวที่ใหญ่กว่าเพื่อนหน่อยจะมีตัวที่แบบขยันขยันกินก็จะมีอยู่ตัวหนึ่งครับทุกคนนี่ตัวนี้เลย จะค่อนข้างขยันกินกว่าเพื่อนเขาเลยครับผมก็ตัวอื่นก็จะตัวเล็กๆอยู่คือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าสถานที่นี้มันเพียงพอไหมต่อการเลี้ยง10ตัวเพราะปกติที่ผมอ่านมานะคือเขาบอกว่าประมาณสัก น้ำประมาณสัก80 ลิตร เลี้ยง2ตัวเนี่ยสามารถโตได้เต็มที่เลย 4-5 นิ้ว แต่อันเนี้ยคือมันไม่ถึง 80เลยทุกคนมันประมาณ 70 กว่า 60 แต่ผมเลี้ยง10 ตัวไงผมก็ไม่แน่ใจ ก็เดี๋ยวผมต้องรอดูไปสักพักหนึ่งถ้าเกิดมันแบบว่าโตช้าก็เดี๋ยวผมจะเอาเจ้าพวกนี้ย้ายไปอยู่ตู้24ตู้ข้างนอก อาจจะแบ่งกันไปอยู่เลยหรือตัวไหนที่มันโตๆแล้วผมก็อาจจะไปลงกับบ่อปลาทองเอาไปลงในตู้ปลาทองเลยครับให้มันค่อนข้างโตได้ไวหน่อยให้มันสมบูรณ์อะไรอย่างนั้น เพื่อสำหรับพร้อมที่จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในอนาคตครับทุกคนเป็นไงวางแผนไว้ครบเรียบร้อยหาทางออกไว้เรียบร้อยทุกคนตอนนี้มีตู้ standby อยู่ทั้งหมด4ตู้ตู้ใหญ่นะ36 30 24ผมสามารถไปลงได้เลยเลยจะลงบ่อก็ได้ถ้าลงบ่อผมก็ให้อาหารเม็ดปลาทองอะไรแบบจมเขาก็กินได้เหมือนกันอ่ะทีนี้ทุกคนคือเมื่อวันก่อนนะทุกคนผมลองสังเกตน้องแล้วว่าน้องทุกตัวเขาอ่ะจะขึ้นมาแปะกระจกมาเลยทุกคนจะไม่อยู่ตรงผิวพื้นผมก็ลองสังเกตแล้วมันเป็นเพราะอะไรว่าผมก็ลองสังเกตดูอ๋อเศษอาหารมันเยอะคือปกติอ่ะผมให้อาหารตัวนี้ครับนี่ครับทุกคนอาหารตัวเนี้ยคือมันจะเป็นเม็ดแบบกลมๆใหญ่ๆครับทุกคนแล้วปกติอ่ะปลาเนี่ยซักเกอร์มันกินไม่หมดทุกคนมันก็ไปดูดแทะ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 ไปแทะมามันก็ละลายละลายแล้วมันก็แบบว่าเป็นผงเต็มพื้นเลยทุกคนวันหนึ่งผมให้2เม็ดเพราะว่าหลายตัวใช่ไหมวันหนึ่งผมให้2เม็ดประมาณผ่านไปสัก 2-3 วันเนี่ย คือแบบว่าอาหารเศษปลาเริ่มเต็มแล้วเพราะมันกินไม่หมดผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันคือถ้าเกิดแบ่งครึ่งอย่างเงี้ยวันละเม็ดก็ได้แต่ผมก็กลัวมันกินไม่อิ่มไงผมก็เลยจัดเต็มเลยก็เลยขยันดูดน้ำหน่อยแต่ถ้าเกิดใครที่เป็นมือใหม่เหมือนผมนะแล้วแบบเพิ่งเลี้ยงนะทุกคนแล้วถ้าเกิดสังเกตเห็นว่าเจ้าซักเกอร์ของเรามันแปะกระจกอย่างเดียวมันไม่ลงมาที่พื้นเนี่ยคุณก็ลองสังเกตดูว่าที่พื้นมันสกปรกไหมหรืออาจจะแบบคุณภาพน้ำอาจจะไม่ค่อยดีหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นแต่คือของผมมันไม่ได้ขึ้นไปผิวน้ำนะทุกคนคือมันก็แตะกระจกนี่แหละแต่แปะทุกตัวเลยอะไรประมาณนั้นผมก็เลยรีบทำการดูใครเจอแบบว่าเพิ่งซื้อไปเลี้ยงปุ๊บแล้วซักเกอร์เนี่ยมันขึ้นมาบนผิวน้ำทุกคนเอาหน้าขึ้นมาแสดงว่าน้ำคุณคุณภาพไม่ดีครับทุกคนมือใหม่จะเป็นหลายคนคือพอลงปุ๊บซักเกอร์เนี่ยปกติมันอยู่ในน้ำใช่ไหมทุกคนว่ายๆแบบปกติแต่ถ้าเกิดมันเอาหัวพาขึ้นมาบนผิวน้ำเนี่ยแสดงว่าน้ำคุณไม่ดีแล้วคุณต้องทำการเปลี่ยนน้ำแล้วครับผมก็ประมาณนั้นก็มาแชร์กันเป็นความรู้ถ้าเกิดใครมีความรู้อะไรใหม่ๆก็มาแชร์กันได้แล้วก็มีอีกเรื่องทุกคนผมเกือบลืมบอกคือพวกยาฆ่าปรสิตเนี่ยทุกคนมันใช้ไม่ได้กับปลาซักเกอร์นะครับใช้ไม่ได้กับพวกปลาหนังนะทุกคนถ้าเราใส่ไปเนี่ยเขาร่วงเลยยารักษาปลาทองยารักษาปลาหางนกยูงเนี่ยบางชนิดใช้ได้บางชนิดใช้กับปลาซักเกอร์ไม่ได้นะครับผมต้องหาข้อมูลให้ดีๆทุกคนไม่ใช่เราไม่รู้เลี้ยงร่วมกันเงี้ยปลาทองป่วยอยากรักษาปลาทองปลาซักเกอร์ร่วงแทนปลาทองหายมันก็ไม่ได้แต่สมมติถ้าเกิดปลาคุณป่วยเงี้ยคุณก็ต้องแยกซักเกอร์ออกไปแล้วเพื่อรักษาปลาอื่นหรือไม่ก็แยกปลาอื่นออกไปประมาณนั้นครับคือเราต้องศึกษาให้ดีก่อนว่าจะใช้ยาอะไรรักษาเขาเพราะพวกนี้มันบอบบางทุกคนคือมันขึ้นชื่อว่าปลาดูดก็จริงทุกคนปลาซักเกอร์ก็จริงแต่คือมันบอบบางพวกเนี้ยคือมันทนยาไม่ได้ทุกแบบนะครับทุกคนพวกดาบทิมก็ทนไม่ได้เยอะอยู่นานก็ร่วงยาฆ่าปรสิตก็ทนไม่ได้เยอะอยู่นานก็ร่วงยาไบโอนอกอะไรเงี้ยบางตัวก็ร่วงทุกคนใช้ไม่ได้กับปลาหนังเหมือนกันครับ ก็ต้องศึกษาให้ดี ซึ่งผมเคยมีประสบการณ์มาแล้วไงทุกคน ตั้งแต่ตอนที่เลี้ยงปลาหางนกยูงเลี้ยงรวมกันใช่ไหมคือมันป่วยผมก็รักษาไปคู่กันสุดท้ายแม่งตาย เราก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้ผมรู้แล้ว เนี่ยก็เลี้ยงมาไอ้เจ้า144ก็เลี้ยงมาเป็นเดือนแล้วทุกคน333ก็เกือบเดือนแล้ว3อาทิตย์กว่าได้แล้วยังปลอดภัยดีครับทุกคนรอดทุกตัว พอแบบเลี้ยงให้มันอยู่แค่ของมันอะไม่ต้องมีปลาอื่นแม่งสบายไงเพราะถ้าเกิดอยู่ปลาอื่นไม่รู้ปลาอื่นจะเป็นโรคอะไรหรือเปล่าต้องมานั่งรักษามันก็ลำบากอ่ะแล้วเดี๋ยวผมจะมาแนะนำอาหารปลาอีกตัวหนึ่งครับผมที่ผมให้ก็จะเป็นตัวนี้ครับทุกคนอีกตัวหนึ่งที่ผมให้ไอ้เจ้า333กิน หรือจะเป็นอาหารปลาทองก็ได้ทุกคนคือให้ได้หมดเลยเขาก็กินหมด จะเป็นแตงกวาอย่างที่ผมบอกก็ได้เขาก็กิน144ก็กินแตงกวานะครับคือแตงกวาเนี่ยได้ทั้ง2สายพันธุ์เลย333ก็กิน144ก็กินแต่ถ้าเกิดอาหารปลาทองเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าไอ้144เนี่ยมันกินหรือเปล่าคือปกติผมไม่เคยให้ผมให้แต่อาหารไอ้สีเขียวนี่เลยคือเขาก็มากินมารุมกันเลยครับก็ถ้าเกิดใครกำลังแบบว่ามองหา333ไซส์แบบที่ผมซื้อมาก็สามารถทักมาหลังไมค์ในเพจได้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ว่าซื้อมาจากไหนแต่คือผมไม่อยากประกาศบอกในคลิปแล้วครับทุกคนเพราะว่าผมเคยมีประสบการณ์มาอย่างที่บอกคือผมโปรโมทให้ฟรีในคลิปสุดท้ายขายดีแล้วราคาขึ้นสุดท้ายผมแม่งแบบเซ็งไงคือเราอยากไปซื้อเพิ่มแม่งดันราคาขึ้นและก็ถ้าเกิดใครสนใจก็หลังไมค์มาในเพจแล้วกันเดี๋ยวผมบอกให้ครับผมแล้วก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมหน่อยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าผมจะมีภารกิจทำอะไรกับปลาซัคเกอร์บ้างครับผมก็เดี๋ยวต้องรอไปติดตามในคลิปหน้าครับผมผมจะมีการทดลองอะไรให้ทุกคนดูด้วยครับผมยังไงวันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ